มาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับผม ประจำวัน อังคารที่สองนะครับ ก็สำหรับนิเคอิบ่ายนี้มาลุ้นกันนะว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ ก็สำหรับเมื่อเช้านี้เมื่อเช้านี้ เด่นแปดมานะครับมีแปดสอง มาแปดสามสามแปดครับบ่ายของท่านตัวเปิดที่บวกครับสามศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ครับสามศูนย์แปดหนึ่งศูนย์นะครับ เลขที่ผมจะวางถ้าท่านชอบนะครับตามครับถ้าไม่ชอบผ่านครับและถ้ามีโฆษณาครับรบกวนดูให้ด้วยนะครับ เลขเหลือจากกลุ่มตัวเปิดนะครับสี่เจ็ดเก้านะครับเลขเหลือเมื่อวานมาหนึ่งตัวครับวันนี้เลขเหลือมาสามตัว จะมากี่ตัว บ่ายสามไอ้บ่ายโมงตรงนิดๆครับดูผลนะครับส่วนตัวผมผมมีเลขปิดให้ผมในใจอยู่นะครับ นะ เนื่องจากอ่าในที่นี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้ เจอทีสำหรับนิเคอิคือวันจันทร์หน้านะครับเพราะว่าหยุดพฤหัสพุธพฤหัสศุกร์หยุดนะครับก็เลขส่งท้ายผมชอบ แปดเจ็ดเจ็ดแปดบนเนี่ยผมชอบนะ แปดเจ็ดเจ็ดแปดบนชอบชอบเจ็ดครับนะวิ่งบนรุ่นล่างเจ็ดครับนะวิ่งบนรุ่นล่างเจ็ดเนาะถ้าถูกใจตามด้วยกันนะครับเจ็ดอะไรดีศูนย์เจ็ดแปดเก้าครับ จับที่บวกนะครับศูนย์เจ็ดแปดเก้า สามเจ็ดหนึ่งเก้า สี่เจ็ดครับมาแล้วมาอีกได้นะครับ แปดเจ็ดครับ ร้อย มัดแปดครับ ร้อยมัดแปดนะครับแล้วก็ ศูนย์ห้าห้าศูนย์หนึ่งหก ศูนย์ห้าห้าศูนย์กันไว้หนึ่งหางครับสามตัวครับเอาแปดไปมัดครับเพื่อเล่นสามตัวนะครับใครอยากแตกตรงก็เล่นสามกลับหกกลับไปนะครับได้แนวนี้ครับสำหรับนิเคอิบ่ายนะครับเลขเหลือสี่เจ็ดเก้านะครับเผื่อท่านใดมีเด่นอะไรลองเอาไปมัดดูและไปเทียบตามตารางครับถ้าอยากได้เด้งบนล่างนะครับเนาะก็ สำหรับนิเคอิเจอทีวันจันทร์หน้านะครับก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอทีฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ก็หวยรัฐบาลออกครับใครเล่นเลขอะไรขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะครับผม